คุณผู้ชมคะในโลกยุคดิจิทัลเวลาทำธุรกิจขณะนี้คำว่าแพลตฟอร์มกำลังเป็นที่พูดถึงกันมาก คืออะไรแล้วแต่ละธุรกิจจะต้องปรับตัวเข้าหาแพลตฟอร์มใหม่ๆอย่างไร คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ แพลตฟอร์มกำลังมีบทบาทในธุรกิจยุคใหม่ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับตอนนี้แพลตฟอร์มนะครับเรียกได้ว่าอยู่รอบล้อมตัวเรานะครับทุกธุรกิจเกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มเกือบทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันครับว่าถึงยุคแพลตฟอร์มนะครับเราพร้อมหรือยังครับก่อนอื่นนะครับขอบอกว่าเดี๋ยวนี้แพลตฟอร์มอยู่รอบล้อมตัวเรานะครับแทบทุกเรื่องเลยนะครับที่สำคัญก็คือถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือเราดาวน์โหลดแอปมาแอปแต่ละตัวครับทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มก็คือคอยเชื่อมเราเข้ากับคนอื่นนะครับแล้วทำให้เราสามารถทำอะไรต่อมีอะไรได้มากมายครับเช่นแพลตฟอร์มเรียกรถแท็กซี่มารับเรานะครับหาที่พักให้เราเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้เราคุยกับเพื่อนได้นะครับทางออนไลน์ไปจนถึงการซื้อของซื้อสินค้าออนไลน์พวกอีคอมเมิร์ซต่างๆก็เป็นแพลตฟอร์มและแม้จะหาแฟนทุกวันนี้คนก็หาแฟนทางแพลตฟอร์มกันครับเพราะฉะนั้นมือถือที่เราซื้อกันมานะครับมันคือสินค้าอย่างหนึ่งแต่ว่าบริการในมือถือเกือบทั้งหมดครับเป็นบริการจากแพลตฟอร์มครับ
แล้วกำลังส่งผลต่อการทำธุรกิจ